คำเตือน วีดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
สวัสดีครับมาพบกับผมเฮียจองนะครับวันนี้อยู่เกม Egypt Book นะครับ อ่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะวันนี้มาทุนหนานะครับทุน สามหมื่นห้าพัน นะครับ สักเบ็ดสี่ร้อยไปเลย เออโอ้ยไม่สองร้อยดีกว่านะครับ ปรับเพิ่มเป็นสี่ร้อยแล้วกันนะฮะ ทุนหนานะครับจัดเต็มไป อือหือ อันนี้เปิดเทลโบด้วยนะครับ เปิดเทลโบนะฮะ ยังไง ยังไงอือหือ ยังยังยังไม่ ยังเกลืออยู่ อื้อหืองู งูเห่าไม่ลงช่องสามนะฮะ เรียบร้อยเออมันต้องอย่างนี้ วายมา มีตัวเชื่อมหรือเปล่าสวยครับ สวยครับ ไหลไป สวยฮะไหลอีก ไหลอีกมีอีกไหมเขียวไอ้เขียวอือหือไม่ไหลฮะเสก นี่อู้สามพันหก เสก นี่ฮะ เป็นยังไงครับ นี่วายโอ้โห มา สวยได้วายอีก มีตัวเชื่อมหรือเปล่าไม่มีตัวเชื่อมนะครับ ยังไง มา มันอาจจะเร็วๆหน่อยนะครับเพราะผมเปิดเทลโบนะครับ สวยดอกนี้สี่พัน มาแล้วนะฮะเริ่มเห็นเป็นตัวเงินแล้วนะครับ ยังไงไอ้หนู สวย มา ปึงตึงตึง ไม่มีตัวเชื่อม ยังไงไอ้หนู มาโอ้โหไม่มีตัวเชื่อมนะครับ อ่านมันอาจจะเร็วๆหน่อยนะครับเพราะผมเปิดเทลโบนะฮะ สวย ยังไง ไม่มีตัวเชื่อมนะครับกดรัวๆไป นี่เป็นเทคนิคใหม่นะครับกดรัวๆนะฮะ สำหรับเกม Egypt Book scatter เข้าแบบนี้นะครับ bet สี่ร้อยด้วยนะฮะ บอกเลยนะครับ แจ่มแมวนะครับผมขออนุญาตสุ่มนะครับ สุ่มเอานะฮะว่าจะได้แบบไหนได้ห้านะครับ ห้าคูณเท่าไหร่โอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับห้าคูณหนึ่ง ไม่เป็นไรฮะ หืมยังไม่เข้า จะได้แดกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอ้โห นี่ฮะ สวยนะครับ ดีนะครับ มันเสกเปลี่ยนทางให้ นี่ฮะ สวยครับ สวยฮะ ไหลไป ไหลไปลูก ไหลไป อือหือ ไอ้เขียวๆนี่ครับ คิวนี่ครับ ไม่ลงช่องสามนะ ถ้าลงช่องสามบอกเลยบันเทิงนะครับ ได้มาแค่ห้าพันนะฮะ โอ้โห นี่ครับ ไป ไหลต่อไป หมุนไป อย่าไปย่อท้อนะฮะ อือหือ เจมา เค อื้อหือ ไม่ลง ยังไง ยังไงสิ โอ้โห เสกอย่างนี้ อือหือ สองพัน เสกอย่างนี้ ยังไง หมุนกันรัวๆไป ทุนหนาหน่อยนะครับ วันนี้เล่นสบายหน่อยนะฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ ทุนหนานะฮะ ยังไง อู้ scatter เข้านะครับ สวยงามฮะ เราจะเลือกแบบไหนดีนะครับ เมื่อกี้แบบสุ่มไปแล้ว เอาแบบ สิบเก้าคูณหนึ่งไปแล้วกันนะฮะ เออ สิบเก้าคูณหนึ่ง ยังไง ไป ยังไงฮะ อัง ยังไม่เข้านะครับ ยัง อื้อหือ ได้มาอีกสามร้อยนะครับ เหลืออีกตั้งสิบหกรอบนะฮะ ยังไงฮะ อื้อหือ ยังครับ ยังไม่มา อื้อหือ ยังฮะ โอ้โห ได้มาพันสอง คุ้มหรือเปล่าเนี่ย แต่เข้าฟรีนะครับ ยังไงก็คุ้มนะฮะ โอ้โห ยังไง ยังไงครับ อื้อหือ นั่นแหละฮะ สวยครับ สวยฮะ มา ไอ้หนู ไอ้หนู ยังไม่มา อื้อหือ อียิปต์บุ๊ก มหากาพย์เกมเกลือหรือเปล่านะครับ แบบนี้ มา สวยนะฮะ ได้อยู่ โอ้โห อีกหกรอบครับ อีกหกหมุน เออ โอ้โห เจ็ดพัน มันต้องอย่างนี้นะฮะ เจ็ดพันเลยนะฮะ ยังไง ยังไง มา ยังไง โอ้โห ห้าพัน มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วนะครับ โอ้โห อีกสามหมุน อีกสามหมุน นี่ฮะ สี่พัน อีกสองหมุนสุดท้ายครับ ขอแบบหนักๆ นี่ฮะ พันสอง หนักๆ อีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะครับ จะรอดไหม เออ ได้มาหกร้อย โอเค จบนะฮะ อือหือ เกือบไปแล้วนะฮะ ไป หมุนต่อ เสกงูใหญ่มาแต่ไม่เข้าช่องนะครับ อื้อหือ ได้มาอีกแปดร้อยฮะ ยังไง อื้อหือ ยังไง โอ้โห สวยครับ อย่างนี้ ห้าร้อย เปลี่ยนเป็นอะไร อื้อหือ มา ยังไง ได้มาอีกสี่ร้อย เออ ไป ไหล อื้อหือ ไม่ไหล ไม่ไหล โอ้โห scatter เข้ารัวๆเลยนะครับ จังหวะนี้ มา ลุ้นกันต่อนะครับ เอาแบบไหนนะ แบบสุ่มแล้วกันนะครับ เออ สุ่มไป เออ ได้สิบ สิบคูณเท่าไหร่ ข้างล่างคูณ อื้อหือ สิบคูณหนึ่งนะครับ มา ไม่เป็นไรฮะ สิบคูณหนึ่ง ไปครับ เริ่มเลย ยังไง อื้อหือ อื้อหือ ยังไม่เข้าสักอัน โอ้โห ได้มาแล้วฮะ แปดสิบบาท โอ้โห มา ขอหน่อยเถอะ อื้อหือ อีกหกหมุน เพิ่งได้แปดสิบบาทนะฮะ เสกอะไรมา โอ้โห สิบ สิบสุดซอยนะครับ ดอกนี้สี่หมื่น สิบสุดซอยบอกเลย นี่ โอ้โห อื้อหือ อีกหนึ่งหมื่นไปดิ โอ้โห ดอกใหญ่ๆเนี่ยครับ นี่มา เต็มเต็มอิ่มอิ่มนะครับ บอกเลยนะครับ มาช่วงท้ายจริงๆนะครับ สำหรับอียิปต์บุ๊กนะฮะ มาครับ มา ยังไง อีกนิดนึง ได้ไหม โอ้โห โอเค จบนะครับ ดอกนี้ โอ้โห ได้มา หกหมื่น เลยนะครับ ตอนนี้มี แปดหมื่น แล้วนะ จากทุน สามหมื่น นะครับ กำไร สี่หมื่น กว่าเกือบ ห้าหมื่น เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆสำหรับอียิปต์บุ๊กวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเฮียขอพอแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครอยากดูเกมไหนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ฝากกดถูกใจ ฝากกด ซับสไครบ์ ให้เฮียด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ